สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำครับ ช่องกานต์ชัย ลําเพลิน OFFICIAL นะครับผม ตอนนี้อ่าสร้างเพื่อนอันป๊าดพี่น้องรวดเร็วทันใจครับ เทพื้นปูนแล้วพี่น้องป๊าดรวดเร็วเดี๋ยวก็มุ่งเลยนี่ เดี๋ยวก็แอมบาดข้าวเดียวพี่น้อง สุดยอดอีหลีโปรดพวกหมูม่วงแตงโอ้ยแล้วเร็วหายครับผม รวดเร็วทันใจ เดี๋ยวนักดนตรีก็มีห้องแล้วครับพี่น้อง คนละห้อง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  สุดยอดมากเลยครับ โอ้ทางนั้นเฮ็ดหยังบาดนี่อุ้ยพุ่นพุ่นพุ่นปาดแม่ครัวใหญ่เฮาสวัสดีแม่ครัวใหญ่
สวัสดีค่ะ
ปาดบ่พอกันจักเดือนเฮา
เฮ้ย
บ่พอกันสองเดือนกว่าครับพี่น้องกับแม่หนุ่ยห้าแดกดาก
สามมื้อหนึ่ง
โอ้สี่ห้ามื้อพุ่นแล้วค่อยเมื่อบ้าน
เออ
เฮ็ดหยังกินมื้อนี้โอ้มื้ออื่นเดินทางแม่นบ่นี่
ได้ค่ะ
โอ้สุดยอดสุดยอดครับ
รูปสอดอีกอะ
ถ้าไปเที่ยวนี้เราคือสิหน้าบ่แหลเนาะก็เราต้องรักษาหน้าเดะไปรอบนี้บ่ไหว
เจ้าเห็นทรงผมข่อยสีผมข่อยเว้าหัน
เออ
ข่อยไม่เปลี่ยนเลย
บ่
ไปซื้อยาสระมาเหรอแม่ครับมันบินตอมหัวฉันแม่
ผมบ่เห็นล่ะเนาะ เป็นหยัง
แม่ครับ
จะเฮ็ดสีหยัง
บอลบอลเขียวมันว่า
สีดอก สีดอก <laughs>
มันบ่แม่นบอลเขียว มันออกมาเป็นสีน้ำเงินบัดนี้
ผู้ใดพาเจ้าเฮ็ด
สร้าง
มื้ออื่นไปจักโมงมื้ออื่น
สร้างเพิ่มเผย ก็คงสีแดงๆคือเก่าอ่ะจ้ะ
บ่แม่นคือสิว่าสิไปประตูนอกประตูน้ำ
อ๋อแล้วแต่ตัว
อือ
แล้วแต่คุณพาไป
เอาเอาแล้วแต่อั่นสถานการณ์เนาะสิไปซื้อหยังเกาะ
อันอยากได้ผ้าห่มแบบนั้นแหม่แบบผ้าห่มหนูนั่นแหม่
อ๋อ
เอาผ้าห่มหน้าฮ้อน มันเอาผ้าห่มน่วมไปว่าได้ดอกมันฮ้อน
พี่น้องครับ
เจ้าได้หยังบัดนี้
ฮะ
เจ้าได้หยัง
ได้หยัง
ว่าจะไปโกสุม
โอ้เขาไปซื้อลังซื้อหยังหลายอย่างลังโน่นนี่นั่นลังข้อยแตกข้อยเอาลังใหญ่กว่าเก่าอยู่ในรถบ่ทันได้ยกลงมาอยู่ ครัวนะครับ ครัวแม่นุ้ยนะครับผม วันที่สามสิบเอ็ด หนึ่ง สอง สาม พ้อกันอยู่กทมเด้อพี่น้อง อย่าลืมให้กำลังแรงใจ กับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับผม หรือว่าผู้ใด อ่า บ่สะดวกไปก็ซื้อบัตรกลุ่มปิดได้นะครับ บัตรราคา หนึ่งร้อยแปดสิบแปด บาทนะครับ บัตรราคา หนึ่งร้อยแปดสิบแปด บาทนะครับ สนับสนุนกันพี่น้องนะครับผม บอร์ดเราสร้างว่าซั้นสร้าง
มันคืออะไรเนี่ย
สร้างคักสร้างแหน่ อิหยัง
กระสอบอะไร
เกลือหรือเปล่า เรือ เกลือหรือข้าว คือเกลือนี่ล่ะ
เกลือบ่
ร้อยหนึ่งก็สิเกลือตั่ว
ใครเอามา
ไม่รู้ เขาให้กินข้าวกับเกลือ นี่คือกับข้าวแลงนะ อ่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งครับ เอาสิ
เอาสิพอดีเลย ลงชูรสแล้วพอดีเลย
เลย ที่มาจอบเบิ่งสิมาเบิ่งหยังฮู้บ่
ฮะสู้รถเสียใจนะ
มาเบิ่งชูรส ซิมแล้วบ่น่ะ เชฟใหญ่เราจัด
นัวได้ที่
นัว นัว นัวเลิกบ่
ไม่ข้าวผัดใส่ไปมันจะจืด
อืม
พ่อใหญ่สบายดีไหม
สบายดี สบายดี
ฝนตกไหมไปบ้านนะ
โอ้ ตก ตก ตกดีเด้แม่นุ้ย
คนเที่ยวทางฝุ่นเนี่ยเขาว่าเฮ็ดออกแล้วเนาะ
อืม เห็ดออกแล้วข้อยเมือหั้น ข้อยหั้นบ่มีเวลาไปหา เห็ดเผิ้งแดงแดงน่ะแหม
อืมให้กลับมา
อืม เห็ดเผิ้ง โอ้ ดะ ยำกึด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 คือหยังนี่
อืม เดี๋ยวเขาลงในเพจเลยเอาไปกลับมาท่านเดี๋ยวมากินหรอก
ฮะ
ว่าท่านใดมากินแต่ว่ามีเวลา
อันนี้คือปรุงแล้วแล้วแม่นบ่
ปรุงแล้วอืม
เฮ็ดให้เด็กน้อยกินบ่นี่
ผู้ใดอยากไปกินบ่
บ่อาหารแลงแล้วแม่นบ่นี่
แม่นเพราะว่าเด็กน้อยผู้ใหญ่
อืม ฟึบ นี่
น้ำยังคือหลายเลยการใช้
เอาน้ำในนี่นี่เนาะ
ผักบ่ทันออกเลยขนาดน้ำผักบ่ทันออกเลยไม่คิดว่าเฮ็ดแกงกะหล่ำอีกอะ
นี่ตกลงผัดหรือแกง
เออ
อุ๊ย โอ้ มันต้องใช้พลังงานเดะนี่เนาะ
ห่วยว่าคันกามสิใหญ่บ่
บ่แปลกใจดอกเป็นหยังกล้ามเจ้าคือใหญ่ โอ้ โอ้ มือเดียวบ่ได้พี่น้อง มันต้องสองมือให้เลาเฮ็ด
สองมือสองมือ
โอ้ย เขาว่า ข้อยว่าจะได้ ย้านได้ใส่อั่น อั่น อั่น รสดีอีกอยู่ น้ำมันหลาย พู้นพี่น้องครับ พี่น้อง
เดี๋ยวไปดู
สุดยอดอาหารวันนี้นะครับผมจากเชฟใหญ่ของเราครับ
เจ๊นุ้ย
เจ๊นุ้ยโภชนานะครับ
แซ่บไม่แซ่บก็ต้องกิน เพราะว่ามันไม่มีให้กิน <laughs> คุณก็ต้องกิน
อร่อยไม่อร่อยก็ต้อง ต้อง ต้องสแต็กสแต็กอย่างเดียว
คุณจะมาเลือกไม่ได้อ่ะ
อืม ถ้าเลือกคุณก็ต้องซื้อกินเอง
ไม่ใช่อ่ะ เดี๋ยว อ้วนก็ต้องมาทำข้าวต้มอีก
ต้มรอบดึกอีกเหรอ เขาเลิกจักทุ่มเหมือนสี่ทุ่มเขาเลิกแล้วมั้ง เพราะว่าเวทีเขาจะเลิกสี่ทุ่มนะสี่ห้าทุ่ม
เหรอ ไม่งั้นฉันไม่ต้ม
เอาต้องบ่ฮู้แล้ว น่าจะต้มอยู่มั้ง
ถ้าเลิกสี่ทุ่มจะไป ต้มทำไมล่ะกับข้าวเย็นแล้วก็กินไปแล้วนี่
ไม่รอรอ ไม่ก็รอดูก่อนว่าเขาจะเลิกสี่ทุ่มจริงหรือเปล่าเขาจะเสร็จหรือเปล่า แต่เมื่อคืนนี้จะได้ยินประชุมบ่ซั่น
ฉันนอนตั้งแต่
โอ
กี่โมงอะ
้ อืม
เมื่อเช้าฉันปล่อยมือสองทำกับข้าวนะ
ใคร
เพราะฉันไม่ว่าง
หันหน้ามานี่หน่อย ยกโป้หน่อย ใคร
ต้อง
โอ้ โอ้สักพ่อพ่อพ่อใหญ่หน่อยว่าบ่แซ่บบ่แซ่บเพิ่นเว้าเมียเพิ่นนะเพิ่นเว้าหยอกกันซั่น
เชฟต้อง <laughs> ปล่อยเชฟต้องทำกับข้าวเมื่อเช้า
อืม จะไปยังซั่น
เอ่อไปผูกแขนเอา
โอ้
ลูกหัก
โอ้ อ๋อผูกเราผูกเป็นลูกด้วยเนาะ
แมน
อืม
เวลาไปบ้านเราเราก็คอยสิผูกเอาเป็นพอ
อืม อเมริกาพุ่น
ไม่เนี่ยเพื่อนบ้านเนี่ย
อืมลาวเลยบ่
ข้ามโค้งไปเนี่ย
จะมีแต่ว่าเขาเปิดประเทศแล้วบ่แม่นติ
เปิดแต่ก็ต้องกักตัวเหมือนกัน
ใช่ไหม
อืม
ทำตามกฎระเบียบทุกอย่าง อันนี้คือกะแล้วเลยแม่นบ่นี่
แล้วเลยอุ่นแกงอืม
อืม
แต่ไม่มีข้าวสวยนะวันนี้
พรุ่งนี้ เฮ็ดดูคือนานมากเธอมื้อนี้
เรามาเซเว่นหลายสมือหลายเราขี้ขานค่ะ
เขาสอบทุ่มหนึ่งได้มื้อ แล้วเราก็สอบ
ว่าได้เบิ่งหนาเราระเบยไปบูหนาเรา
อะ คือกันกับเจ้านะ
ฉันไปคัดมาเดี๋ยวนี้
บ่
เออ
ขนาดคัดหนามากเลยครับพี่น้อง
ขนาดคัดเดี๋ยวนี้ยังได้ซ้ำนี่ถ้าว่าคัดเฮ็ดซ้ำไหน
แล้วอันนี้คือหอมแท้ล่ะ
หอมตัวอ่อน
อืมอันนี้แล้วเป็นตะกิน กินสองอย่างเลยครับวันนี้นะครับผม ไปกรุงเทพแล้วก็อย่าลืมมาให้กำลังใจทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วก็แม่นุ้ยนะครับแม่นุ้ยแล้วสอบกินอันเจียวบองนะพี่น้อง ขอขอลองหลายๆบ่
ขอบ ขอบคุณล่วงหน้าค่ะ
เจียวบองอะนะ แม่น
แจ่วบองน่ะเจ้าต้องพ่อใหญ่หวังแจ่วบองน่ะ
เออ
เว้าอีหลีฉันกินแล้วฉันอันนี้
แสบคอ
แสบคอ
อืมแสดงว่าอั่น
เทิงปก
แสบคอแสบไส้
ฉันกินได้อยู่แต่ว่าต้องมาทอดใส่ไข่เด้
อืมแจ่วบองน่ะ
เออถ้าถ้าสิมาจ้ำจั่งซี้คือฉันบ่ถนัด คือว่าถ้าก็มาผัด ผัดกินกับข้าวเจ้า
มา จารย์บุตรกินข้าว
เอิ้นกันกินแต่ข้าวอยู่เบิดมื้อเอาโลด
เออแล้วสิ
เห็นหน้ากันบ่ได้เนาะ
เอามาเดือดเอ้าน้ำคือหลายแท้ยายหนุ่ย
เอาเด็กน้อยว่าแม่จะผัดหรือจะแกงแล้วแต่ผู้สิคิดเอา
นี่แหละพอได้ซดน้ำเนาะ เออน้ำผักมันออกเดะ
ไม่ไก่ฉันแช่น้ำไง
อืม
น้ำไก่ด้วยน้ำผักด้วย ฉันบ่ได้ตักกินแต่ที่แรก
ข้อยสิซีมเอาหยังเนาะซีม
ทัพพี่น่ะดิที่ฉันจิ้มน่ะนี่ดิดำๆนี่
ใส่
ฉันปลอดสารอยู่
โอ๊ยมึงแน่พู้นบ่แม่นดอกอันนี้
แล้วฉันก็เสียมหันนี่แหม่
คืออันนี้แท้ล่ะ อืม
<laughs> ทัวร์ลงหัวใจการใจเดี๋ยวไปลงไปเนี่ย จะบอกว่านัวลึกนะ เอาอาจารย์มันเป็นยังไง
ละลายในลิ้นเลย โอเคอยู่นะ
ละลายนี่คืออะไร
ละลายในลิ้นเลยโอเคอยู่ โอ้สุดยอดครับพี่น้อง แซ่บแล้วแซ่บแล้ว
แต่ว่าเราไปกรุงเทพเรา เราจะได้กินหมูนะเพราะว่าแม่นุ้ยจะพกหมูลงไปด้วย
อู้ หมูเราเหรอ
หมู
ไม่เอาหมูกรุงเทพเหรอ
ไม่เอา เอฟ ซี สั่งให้เราวันนั้นไงฉันก็เลยแบ่งไว้กินลงแบ่งไว้กินกรุงเทพด้วย
โอ้ กินผู้เดียวอ่ะ
ไม่ฉันไม่ชอบอยู่แล้ว
เออ
ประเภทหมูฉันจะชอบแต่หมูกระทะ
โอ้
เออถ้าจะมาทงมาทอดมาอ่อมมาแอมเนี่ย สวัสดีค่ะ
อืม
พ่อใหญ่ยิ่งแล้วเลย
อืม อ่ะถือว่าแซ่บน้ำซ้ำนี่ล่ะพี่น้อง ต้ม กะหล่ำใส่หมู
พะโล้กะหล่ำเนาะ
พะโล้กะหล่ำ ซีมเบิ่ง
เราชิมเราต้องเอาข้างล่างขึ้นมานะ จะว่าจืดบ่
บ่อย่าว่าอย่าว่าเจือดมันสินัวเลิกเด้ฮะ
เติมน้ำตาลไหมเติมน้ำตาลไหม
ไม่ไม่ไม่มันจะหวานพอแล้วพอแล้ว
บอ จบเนาะเดี๋ยวหม้อมัน
จบข่าวอืม อืม
เดี๋ยวมันละอุไปผักมันจะเปีย
อืมอ่ะโอเคครับพี่น้อง ก็คือเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว
เชฟนุ้ยก็เรียบร้อยนอนอาบน้ำนอน
อืม อาบน้ำนอนพักผ่อนกายา
ถ้าข้าวต้มข้าวต้มก็สามทุ่มเจอกัน
อืม อ่ะขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องพบกันคลิปหน้ากันแล้วกันครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับผม